โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าจี้ใหม่กันนะครับก็คือเจ้าอ่าจี้หมีไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นี้นะครับผมใช่ไหมวะเออนะครับไอไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าเป็นความสามารถอะไรยังไงนะครับใช้ยังไงนะครับหรือเอาไปจุดไฟทิ้งดีไหม แบบไม่ใช่นะครับก็ skill ของเขาก็จะมีให้เลือกเหมือน skill ของลีลิสนะครับก็เลือกแล้วก็จะอยู่ได้จนจบเกมนะครับจนจบนั่นแหละนะครับก็มีสาม skill ให้เลือกนะครับเหมือนลีลิสเหมือนกันลีลิสก็มีสาม skill นะครับ skill หนึ่งนะครับคือกันวิกสองครั้งนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สองเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ skill ที่สามนะครับทำลายเมือง เหมือนลีลิสป่าวะลีลิสมี skill อะไรบ้างผมจำไม่ได้อะลีลิสมีอะไรบ้างวะ เออนะครับอันนี้ก็มีสาม skill นะครับก็ให้เลือกนะครับอยู่ที่ว่าเราไปเจอกับพวกแบบสายไหนอะไรยังไงนะถ้าเจอแบบพวกที่มี เกาะหรือว่าพวกที่มี recharge อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เป็นผลกระทบนะครับหรือพวกที่สร้างเมืองเน้นปักเมืองอะไรอย่างนี้ก็นั่นทำลายเมืองนะครับแต่ผมว่าทำลายเมืองมันไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น <laughs> กันวิกกับ skill ผลกระทบมากกว่านะครับที่มีประโยชน์นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยนะครับเดี๋ยวเอาไปเล่นกับน้องเสี่ยวรี่แล้วกันนะครับก็ไม่ได้จับน้องเลยนะครับเออก็เอาน้องมาเล่นหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปเล่นแผนที่เมิร์กแลนด์แดนมหัศจรรย์ของเรานั่นเองนี่ครับผมไปกันเลยดีกว่านะครับก็ไม่ต้องอัพบวกเจ็ดก็ไม่ต้องไอ้นี่นะครับผมผมมันอัพไม่ได้เว้ย <laughs> นะครับแต่ไม่อัพอัพอัพไม่ได้หรืออัพไม่ได้มันก็เปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับก็ นั่นแหละกูไม่อัพก็ได้นะครับไอสัตว์โอเคเจอกับนาเดียว่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อืมเจอนาเดียเหรอ
ต้อนรับสู่หน่วยแปรสร้างเมืองใหญ่
เจอนาเดียเนี้ยเอา skill ไหนดีวะเอา skill ไล่ทำลายเมืองดีกว่าผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ อืม
Double สิบสอง
เอากันวิกกันวิกไม่น่าเขาไม่น่าจะวิกเราอ่ะเขาน่าจะล้มเราอ่ะผมคิดว่า นะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาดิ้งทำลายเมืองดีกว่านะครับอืม
Double สิบสอง
น่าจะคุ้มกว่าเยอะนะครับ เออ จะวิ่งทำลายเมืองแม่งให้หมดอะถ้ามึงไม่ติดอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเราต้องเน้นเตะเขาเว้ยเขาไม่มีไอ้นี่เลยเขาไม่มีของกันป้องกันเลยโดนเราเตะสบายแน่ครับเกมนี้ นะครับ ติดไหม โอเคนะครับผมเอาทำลายเมืองดีกว่านะครับ มา ขอเป็นทำลายเมืองนะครับผม วิ่งไปด้านหลังลูกพ่อทำลายมันเออ
สอง
เออทำลายมันไปทำลายมันทำลาย ทำลายมันไปโอ้โหไม่ออกเย็ดเป็ด ไงดีวะ เบิ้ลสีได้ไหม โอ้ยไม่เบิ้ลสวยแล้ว โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่เอาก็หลุมดำดักไว้ตรงนี้แล้วกันอุ้ยป้ายหยุดไม่ออกไอ้วีนเนี่ยรู้สึกว่าป้ายไอ้ไอ้ป้าย stop ตัวเนี้ย มันไม่ค่อยออกนะเว้ย
สอง
ใครเล่นแล้วทุกคนผมเล่นมันเล่นมันไม่ค่อยออกอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เชี่ยกูโดนดูด เออนึกว่าโดนดูด ไอชิบหาย
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอไล่เตะมึงทีเถอะเพื่อนหืเราต้องไล่เตะมันเท่านั้นครับ ถ้าวางไปมันอาจจะรอดแต่วางไปมันก็อาจไม่จะรอดหรอกถ้าเราเอ่อวางได้พื้นที่ที่เราล็อกไว้นี่ครับเอออาจจะโดนได้เว้ย
สิบสอง
อาจจะโดนได้นะเว้ยมันบอลทองกลับมาอีกเฮียแล้วนะครับมันได้ทั้งไอ้นี่เลย โอ้โหเรียบร้อยไอสัตว์ทำไมดูดมึงไม่ออกวะถ้าดูดออกเชิญมันจะไม่ออกนะทุกคน
เจ็ด
เชี่ยละเชี่ยละเชี่ยละ เชี่ยละ เออมันไม่เอาอ่ะ
ตาฉันแล้ว
ผมจะสิบสองมาแล้วกันนะครับ อ่ะยาวๆไปออกหน่อยเพื่อนออกหน่อยเตะออกหน่อยเพื่อน
สิบสอง ตาฉันแล้ว
โอเคไม่ออกว่ะ สิบสองอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ โอเค
สิบสอง
ทำลายมือไปเออ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกอีกแยะ เอาไงดีวะ ไปที่แปดดีกว่ามั้ง ไปที่แปดดีกว่าปะ
แปด
ไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนะครับ อืมป้าย stop อ่ะ stop ไปตรงนี้แล้วกันนะครับ หลุมดำก็เสือกไม่ออกพอป้าย stop ออก <laughs> พอหลุมดำออกเสือกป้าย stop ไม่ออก
สอง
<coughs> อย่าติดนะเว้ย เออสวย
แปด
ต้องเตะมาแล้วนะเพื่อนต้องเตะมาแล้วนะเพื่อนสวยนะครับ สิบกับสิบสองไปเลยไปนี่ครับสวยต้องเตะแล้วเพื่อนมันต้องเตะแล้วนะครับ
สิบสอง
ปังนะครับบอกเลยว่าเตะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนเออ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮียป้าย stop ส้นตีนหมาจริงๆเลย
ตาฉันแล้ว
หลุมดำมันก็เสือกไม่ออกเนี่ยครับทุกคนเชี่ย สิบสองไปก่อนแล้วกันนี่ครับ ทำให้พื้นที่มัน
สิบสอง
คูณเยอะๆก่อนนี่ครับ เออ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าหลุมดำออกแล้วนะครับอ่าวางป้าย drop ไปอีกนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอาเอาไหนดีนะเอาไหนดีนะ เอาไหนดีวะ สามไปแล้วกันนะครับ
ห้า
อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคเราได้พื้นที่ที่ล็อกอยู่นะ เอาเปลี่ยนพื้นที่ล็อกแล้วเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เมิร์กไปนะครับเมิร์กไป โอเคหลุมดำวางไว้ตรงนี้ต่อป้ายดักไว้ตรงนี้ต่อนะครับ มึงต้องโดนกูแล้วแหละนะครับ มา เมืองแพงด้วยนะนะครับผมบอกเลยว่าเมืองแพงด้วยนะ สำหรับไอ้ไอ้ไพ่แบร์เนี่ยนะครับเออไอ้ไพ่ทาโร่แบร์เนี่ย ใช่ไหมมันชื่อไพ่ทาโร่แบร์ปะจำผิดนะ เออไพ่ทาไพ่ทาโร่ดักแบร์ไอเวน มามามาโดนโดนมันต้องมันต้องออกแล้วคือ
สิบสอง
เรามีไอ้ ล็อกค่าผ่านทางไม่จ่ายอยู่เออสองพันบีอ่ะนะครับ ก็เป็นหมีเมืองเพลงนะครับก็เป็นไพ่เมืองเพลงนะครับพูดถือว่าจัดว่าเด็ดอยู่นะครับผมก็ใช้ได้หลากหลายนะครับแต่ถ้าไปเจอสายวิกอะถ้าเราได้เปิดหลังอะอันเนี้ยเสียเปรียบนะครับถ้าถ้าเราไปเจอสายวิกอะแล้วเราได้เปิดหลังอะอันนี้เสียเปรียบนะครับโอเคไปต่อนะครับ ไปไป เสียเปรียบมากนะครับผมบอกเลยว่าถ้าแบบเจอไอรินเนี่ยยิ่งเสียเปรียบเลย นะครับถ้าถ้าเจอดาร์กซิดเนี่ยไม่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 ค่อยเท่าไหร่เพราะดาร์กซิดอ่ะมันจะค่อยจบ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
turn แรกไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้าแบบ skill มันไม่ออกรัวๆนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
สำหรับไอ้ดาร์กซิดอ่ะนี่ครับ มา ส่วนน้องนี่เหรอ เอา skill อะไรดีอะ
สี่
ทำลายเมืองก็ อืม หรือจะเอา เอาไอ้นี่เหรอ ผล skill ผลกระทบเหรอ
แลนด์มาร์ค
ไล่เตะเอานะให้มันโดน นี่ก็พอแล้วมั้งนะครับ หรือจะเอา skill เตะวะ
ห้า
นี่ผลกระทบก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับมันเท่าไหร่นะ ทำลายเมืองก็ เอาไง เอากันวิกดีกว่าไหม
มาร์ค
<laughs> กันวิกดีกว่าไหม ผลกระทบผมก็คงไม่ work ว่ะ เนี่ย คงเอากันวิกมันอะ เผื่อไม่เรา มันเผื่อมันวิกเราได้เลย เผื่อมันวิกเรา <laughs> กันไว้ นี่ครับ กันไว้ เออ กันไว้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวแม่งเผื่อแบบฟุกมาวิกเราได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เราคงจะเลือก อ่ะ อ่ะ กันวิกแล้วกันนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะนะ กันวิก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็น เป็นคนชอบสี่นะครับ อืม เป็นคนชอบทอยสี่นะครับ อย่าคิดลึกนะครับทุกคน นะครับ ไม่ใช่สี่แบบนั้นนะครับ เออ สวยนะครับ แล้วก็ อ่า เอาหลุมวางไว้ตรงไหนดีนะ วางไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่า สวยนะครับ แล้วก็ทอยไปที่ข้างหน้ามันนะครับ อืม ต้องเตะมันไหม หรือจะเตะเลยอะ เตะมันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนไป ไล่เตะมันเลย เราไปลงหลุมดำเองก่อนนะครับ เออ นะครับ ผมชอบอีตัวนี้ที่มันเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ โอเคนะครับ อ่า เอาหลุมดำวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาก็แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย อยากไปสิบเอ็ดว่ะ อยากไปด้านหลังอะ <laughs> แล้วกูปักด้านหน้าทำไมเนี่ย โอเคนะครับ มาตรงนี้ดีกว่านะครับ มา อืม บอกเลยว่าเจ็บอะนะครับ โอ้ย ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่นะ ถ้าเยอะสุดก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ มีไอ้ มีพวกนั้นอะ ปกติอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ใช้ได้นะผมว่าแบบเผื่ออนาคตเราไปเจอพวกแบบพวกที่มีพวกรีชงรีชาร์จอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย
สอง
อันนี้ก็เป็นจี้ที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็กันวิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็แหละข้อเสียที่เหมือนผมบอกนะครับ ก็คือว่าถ้าแบบไปเจอพวกสายวิกแล้วแบบเราได้ทอยเป็นคนที่สองอันเนี้ยเสียเปรียบนะครับ อืม แต่ถ้าได้ทอยคนแรกอะมันไม่มีอะไรหรอกนะครับ
ตาฉันแล้ว
แต่ทอยคนที่สองนี่ผมบอกเลยแม่งเอ้ยนะครับ เหี้ยจัดนะครับ โอ้โห สัตว์ มึงออกสำนีบอ เพื่อน
สิบ ตาฉันแล้ว
ขอเตะมึงหน่อยเถอะ ไป เตะมันหน่อยเพื่อน โอ้โห มันไปหกเฉยเลย อ่า เอาหลุมดำไว้ตรง ไว้ตรงไหนดีนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ไอ้ห่า เอ้ย ไม่ออกเลยว่ะ
สิบสอง
ออกหน่อยเพื่อนเออสวยเราจะกลับหลังเว้ยเรากลับหลังไปไหนดีวะ
ตาฉันแล้ว
กลับหลังไปที่เจ็ดกับแปดดีกว่าเนาะทุกคน
เจ็ด
มา เตะมันทุกคนผมก็คงจะลงตรงนี้นะครับ แล้วก็หลุมดำช้อนแม่งมาเนี่ยครับมา เอาดักไว้ไหนดีวะ เอ่อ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 ดักไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับดักไว้ที่เกาะนะครับ มา มาต้องจ่ายพี่แล้วแหละนะครับ อ่ามีมีกันตายเหรอจ๊ะบอกเลยว่ามีกันตายก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคนะเอาอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผมไป มาไปต่อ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 เอาอีกเกมนะครับอีกเกมนึงอีกเกมนึงอีกเกมนึงนะครับขออีกเกมนึงแล้วกันนะครับ นั่นแหละเราก็ดูนะครับว่าตัวมันเป็นแบบ skill แนวไหนเราควรที่จะมาใช้ยังไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จี้พวกนี้ผมก็ชอบอยู่นะแต่ก็อยากได้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
skill อื่นบ้างอะไรประมาณนี้
ต้อนรับ
นะครับเออจี้พวกแบบนี้ที่ให้เลือกสามอันเนี่ยรู้สึกว่าชอบอยู่นะแต่แบบอยากได้แบบ skill อื่นด้วยอ่ะไม่ไม่เอาแค่พวกวิกพวกอะไรอย่างเงี้ย
สิบสอง
นะครับขอมี skill อื่นเพิ่มมาได้ไหมนะครับถ้าอันเนี้ยในในอนาคตมีผมพูดว่า จี้พวกแบบเนี้ยมันตอบโจทย์ดีนะมันใช้ได้หลากหลายดีอ่ะผมว่านะครับอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
ในอนาคตถ้าแบบมีแบบเป็นพวก skill อื่นด้วยเนี่ยน่าจะ work นะครับ เพราะว่ามันก็แนวคล้ายๆกับลิลีทป่ะลิลีทก็มีผลกระทบมีอะไรอีกวะ
สอง
เออของลิลีทจะมีผลกระทบแล้วก็ไอ้นี่เนาะ อ่าโดนโดนก๊อปปี้นะครับ เออแล้วก็อะไรอีกวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำลายเมืองเหรอ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับจำได้แค่สอง
สอง
skill นี้แหละนะครับเออ ของลิลีทอ่ะนะครับ
เจ็ด
<coughs> ขอไล่เตะบางทีเถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราเอา skill ผลกระทบบ้างดีกว่านะครับเชี่ยมันทอยต่อบ่อยยังวะ เดี๋ยวเรา skill ผลกระทบบ้างดีกว่านะครับ เราจะให้พวกนี้มันหายไปนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเลือก skill ผลกระทบดีกว่า อืมไอเวนเบิ้ลสองก่อนดีกว่านะครับ เคเบิ้ลสองก่อนเบิ้ลสองก่อนนะครับ
สอง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ่าสวยนะครับ เราจะไปด้านหลังนะครับสิบสองยาวๆไปนะครับกดยาวๆไป ไอ้ทั่วเออ
เย้
โดนปะวะไม่โดนเว้ยไม่โดน skill ผลกระทบเรา
สิบสอง
หรือว่าขังกงไม่จะไม่โดนวะ ขังกงลงมาโดนเมืองก็น่าจะโดนแหละ โดนแต่เมืองแพง
สิบสอง
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆครับผมพี่ใจเย็นก่อนนะครับ เงินไม่พอเลยครับจังหวะนี้นะครับ เฮ้ยมัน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 วิกเราได้นะเว้ย เชี่ย เออขอไปขอไปตัดเมืองก่อนดีกว่าเนาะขอไปกันเมืองไว้ก่อนนะครับ มันมีดักปะวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คลิกดูไม่ได้เว้ย เออไม่มีดักไม่มีดัก
ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
เนี่ย มาไป นะครับขอไปกันไว้ก่อนนะครับมันจะได้ไม่มีเงินซื้อนะครับ โอเค อือหือจะดูดเราอ่ะมันจะดูดเรามันจะดูดเราไอเวนไอเวนกูโดนวิกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
Double สี่
<laughs> ก็ไม่เลือก skill วิกไม่เลือกว่ามึงจะวิกกู เฮ้ยเรียบร้อยมันวิกเราเลยไอเวนเอ้ยนะครับ สากูเลือก skill ผลกระทบมาจะให้เห็นทั้งหมดทุก skill
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
นะครับ ไอ้สัส <laughs> โอ้โห โอเคนะครับก็โดนวิกไปนะครับไอเวนนะครับก็ส่วนของไอ้ skill ของไอ้ไพ่ทาโร่ดาร์คแบร์นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเออสำหรับใครที่แบบอยากจะหายังไงนะครับหรือว่าอยากจะผ่านไปก่อนก็ได้นะมันมันต้องเติมด้วยนะไอ้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ถ้าไอ้ตัวธรรมดามันจะกันวิกแค่ครั้งเดียวแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะสี่สิบห้ามั้งไอ้ผลกระทบสี่สิบห้าไอ้ทำลายเมืองหกสิบนะครับรู้สึกว่ามันน้อยไปอยู่นะถ้าถ้าถ้าคิดว่าจะไม่เติมนะครับ ไม่หาดีกว่านะผมแนะนำนะถ้าถ้าคิดว่าเราไม่เติมเอาตัวไอ้ไพ่ทาโร่ดาร์คแบร์เนี่ยนะครับผมแนะนำให้ผ่านไปก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยถ้าแบบไม่เติมเอานะครับโอเคนะครับสำหรับ รีวิววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้วนะครับ